สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลเป็นสุนัขที่น่ารักและหลากหลายที่มีบุคลิกแสนเป็นที่รักและลักษณะเด่นที่น่าตื่นเต้น ลักษณะเสาวรส สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลเป็นสุนัขขนาดกลางที่มีโครงสร้างร่างกายสมส่วน มีดวงตาที่แสดงอารมณ์ได้อย่างชัดเจนและมีพลังใจอ่อนนุ่มแสนสดใส ขนสัตว์ที่น่าประทับใจเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของพวกเขา มีสีและลายต่างๆมากมาย เส้นผมเนียนเรียบและมีความกันน้ำ จำเป็นต้องตัดแต่งเรื่อยๆเพื่อให้คงความสวยงาม นิสัย สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลเป็นเพื่อนที่น่ารักและเป็นมิตร มันเหมาะแก่ครอบครัวและบุคคลทั่วไปมันรักการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์และมักมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้คุณพอใจ มันมีนิสัยฉลาดและซึ่งสามารถฝึกสอนได้ง่าย ทำให้เหมาะสมสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่น การฝึกซ้อมซุกซ้อมอกเซอร์ไรซิ่งและการทำงานในการรักษาสุขภาพจิต ระดับพลังงานและการออกกำลังกาย สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลมีระดับพลังงานปานกลางและต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษาความสุขและสุขภาพที่ดี มันชอบกิจกรรมกลางแจ้งเช่นเดินเท้าเล่นเวลาเล่นและเกมติดต่อกัน การกระตุ้นจิตใจของมันผ่านการฝึกซ้อมและการเล่นเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันความเบื่อหน่ายและปัญหาพฤติกรรมเป็นไป การทำความรู้จักกับสังคม การทำความรู้จักกับสังคมในช่วงเร็วๆคือสิ่งสำคัญสำหรับสุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียล มันมักจะเป็นมิตรกับสุนัขและสัตว์เลี้ยงครัวเมื่อถูกแนะนำอย่างถูกต้อง การนำมันเข้าสู่คนที่แตกต่างกัน เช่นคน เสียงภูมิประเทศ และสถานการณ์ต่างๆช่วยให้มันพัฒนาเป็นเพื่อนที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและมีความเชื่อมั่น การดูแลสุขภาพและการแต่งกาย เนื่องจากขนหนาและไม่สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลจึงต้องการการแต่งกายเป็นประจำ การแปรงขนหลายครั้งต่อสัปดาห์ช่วยป้องกันการเป็นผมติดกันและเกาะติด หูเป็นจุดสนใจเฉพาะที่ต้องให้ความสำคัญเพื่อป้องกันการติดเชื้อ การตัดเล็บและการดูแลสุขภาพช่องปากเป็นส่วนสำคัญของการแต่งกาย การฝึกสอน สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปนเนียลมีความฉลาดและกระตือรือร้นที่จะทำให้คนพอใจ ทำให้การฝึกสอนเรื่องดีเล็กน้อย วิธีการกระตุ้นบวกเป็นที่เหมาะสำหรับสายพันธุ์นี้ การฝึกสอนที่สม่ำเสมอและการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญในการรู้พฤติกรรมและการให้กฎระเบียบอย่างเหมาะสม สุขภาพ เหมือนกับสุนัขพันธุ์อื่นๆ สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปเนียลมีปัจจัยสุขภาพบางประการที่ควรระวังถึง การตรวจสุขภาพประจำและอาหารสมดุลและการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมช่วยให้สุขภาพทั่วไปดีขึ้น บางปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้รวมถึงการติดเชื้อในหู โรคตาและความผิดปกติของสะโพกสรุป สุดท้ายนี้สุนัขพันธุ์อังกฤษค็อกเกอร์สแปเนียลเป็นสุนัขที่น่ารักที่มีนิสัยที่อบอุ่น ทัศนคติที่ฉลาดและเส้นผมที่งดงาม ด้วยการฝึกสอนที่เหมาะสมการทำความรู้จักกับสังคมและการดูแลอย่างถูกวิธี พวกเขาจะเป็นเพื่อนที่น่าประทับใจสำหรับครอบครัวและบุคคลที่สามารถให้ความรัก ความสนใจและการออกกำลังกายที่พวกเขาต้องการในการเติบโตและพัฒนาอย่างเหมาะสม